ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิศักดิ์ทองอิน ตำแหน่ง ประติมากรปฏิบัติการนะครับ เนื่องใน การแสดงนิทรรศการออนไลน์ช่างศิลป์ไทยเทิดไท้องค์ราชันนะครับผมได้รับเชิญให้เป็น สาธิตสาธิตงานประติมากรรม ในวันนี้เราก็เลยได้มีโอกาสอัญเชิญพระบรมสารีริสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ มาเป็น รูปแบบในการสร้างงานประติมากรรมแล้วก็ แนะนำความรู้การสร้างงานประติมากรรม
สวัสดีครับผมนายนครินทร์ ศรีเมฆ ตำแหน่งเป็นมากรปฏิบัติการ รู้สึกมีความยินดีมากที่ได้รับมอบหมายให้มาร่วมนิทรรศการเทิดไท้องค์ราชันครั้งที่สองครับ เป็น ความยินดีที่ หาที่สุดไม่ได้ในการ ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อ ในหลวงท่านครับ
งานประติมากรรมนะครับที่ที่เราได้เห็นหรือได้รู้จักกันทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับคือต้นกำเนิดของคำว่าประติมากรรม ก็จะเกิดมาจาก พระพุทธรูปนะครับเพราะว่าเป็นภาษาบาลีสันสกฤตที่เขาเรียกว่าพระพุทธปฏิมา คำว่าประติมากรรมก็เลยได้มาจากคำว่าพระปฏิมาก็คือรูปปั้นที่เป็นพระพุทธรูปที่เรารู้จักกันตั้งแต่โบราณนะครับ ฉะนั้นในณปัจจุบันเนี่ยงานประติมากรรมก็เลยเป็นคำที่ ที่ถูกจำกัดความขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงผลงาน ของมนุษย์ ที่สร้างขึ้นมา จากแรงบันดาลใจความศรัทธาความเชื่อ แล้วก็ความเคารพ เกิดเป็นรูปแบบรูปทรงที่มีลักษณะเป็นสามมิติขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถเรียกได้ว่าเป็นผลงานประติมากรรมได้ทั้งหมดนะครับ ความแตกต่างเนี่ย ในเรื่องของกายภาพนะครับอาจจะไม่มีความแตกต่างมากแต่ว่าความแตกต่างที่แท้จริงก็คือ การสร้างพระบรมรูปหรือพระบรมสารีริสลักษณ์เนี่ย หรือว่าพระพุทธรูปเนี่ย เอ่อเราจะต้อง สามารถแสดงบุคลิกลักษณะหรืออิเมจที่แสดงถึง ความสำคัญ เอ่อความศรัทธา ดูแล้วมีคุณค่าครับ ใส่ลงไปในในพระบรมรูปด้วยตรงนี้แหละครับที่แตกต่างจากเราทำบุคคลธรรมดา ประติมากรรม ในแบบที่ ที่เราทำอยู่ก็คือทั้งอนุสาวรีย์หรือว่าพระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ย จะ มีความยากมากขึ้นเพราะว่าเราสร้างพระมหากษัตริย์ที่ท่านมีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเราจะต้องแสดงรูปแบบออกมาให้ ให้ให้ได้ถึงความแบบ สำคัญนะครับ แล้วก็ ใครเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่า เคารพและศรัทธา แล้วก็ สามารถที่จะระลึกได้ถึงคุณความดีที่ท่านสร้างให้เราได้ครับ
ในชิ้นงานเนี่ยถ้าเราจะใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่จะเป็นประกอบเข้ามาเนี่ย เราต้อง มีหลักมีแนวคิดยังไงครับว่า จะใส่ความหนาของ ดิน มากน้อยแค่ไหน ให้ให้เหมาะสมกับชิ้นงานนั้นๆ
โดยทั่วไปเนี่ย การปั้น จะเริ่มต้นที่ ความเป็นจริงก่อน สมมุติว่าเราปั้น พระบรมรูปที่มีขนาดเท่าพระองค์จริงเนี่ย เครื่องแต่งกายหรือว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่างๆเนี่ยจะต้องมีขนาดเท่าจริงก่อน แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย จะเป็นเรื่องของแสงและเงา สมมุติว่าเราต้องการที่จะให้ เสื้อหรืออาภรณ์หรือว่าเครื่องแต่งกายชิ้นใดมีความโดดเด่นตรงไหนเราจะยกความหนาขึ้นมาในระดับหนึ่งโดยสังเกตจากแสงครับ แสงและเงา ลักษณะคล้ายการเขียนรูป นะครับ ปั้นตามเท่าจริงขึ้นมาแล้วเราค่อยเน้นเน้นเพิ่มได้อิสระแล้วก็จะออก เอ่อความรู้สึกหรือสไตล์ในการปั้นออกมาในแต่ละคนซึ่งมีความชอบที่แตกต่างกันตรงนั้นจะเป็น จุดที่ทำให้เกิด ลักษณะเด่นของงานของแต่ละคนขึ้นมาครับ